สวัสดีครับพี่ๆร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ มีบริการส่งด่วน Ems แบบลงทะเบียนปลอดภัยหายห่วง พี่ๆคนไหนไม่สบายใจ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลปิ่นเกล้า หรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนหน้าปาหะ เพชรรวม ยี่สิบเก้า เม็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า กะรัต เพชรตรงกลาง หนึ่ง เม็ด สิบห้า ตังค์ รอบ แปด เม็ด สี่สิบ ตังค์ รอบๆ ยี่สิบ เม็ด ยี่สิบ ตังค์ ยอดเกสร รอบเป็นกุหลาบนะครับ น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งเก้า กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ นี่เพชรเกสรนะครับ รอบๆเป็นเพชรกุหลาบนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าโบราณนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพตัวเรือนอยู่ในสภาพสวยงามนะครับ เป็นงานโบราณนะครับ แต่สภาพตัวเรือนสวยงามแน่นอนครับ ก่อนถึงมือสามารถนำไปชุบล้างใหม่ได้นะครับ ความวิ้งความเงาจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวแน่นอนครับ สวยนะครับ ลวดลายโบราณนะครับ นี่นะครับ เพชรสวยเล่นไฟดีนะครับ ชิ้นนี้ต้องเรียนพี่ๆตามตรงว่าเจ้าของคนเก่าทำเพชรหลุดไปนะครับ เพชรชิ้นนี้เม็ดนี้ก็เลยเด่นขึ้นมานะครับ เป็นเพชรที่เจียไนคนละสเปคกับโรงงานนะครับ คือเป็นเพชรคนละเซตกันนะครับ ก็เรียนตามตรงไม่มีไม่มีหมกเม็ดประการใดนะครับ แต่โดยรวมแล้วสภาพสวยงามนะครับ มองรวมๆนี่โอเคใช้ได้เลยนะครับ เพชรขาวๆสวยจริงๆนะครับวงนี้ เราไม่มีการโกหกหลอกลวงลูกค้าพี่ๆประการใดแน่นอนครับ ถ้ามีงานซ่อมแล้วก็บอกงานซ่อมมานะครับ ชิ้นนี้เป็นงานโบราณเป็นงานซ่อมนะครับ แต่โดยรวมอยู่ดูแล้วสวยใช้ได้อยู่นะครับวงนี้ พอเพชรเขาเล่นไฟดีสวยงามทุกเม็ดนะครับ ขาวสะอาดดีนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายเปลี่ยนคืนนะครับ ถ้าพี่ไม่ติดใจว่าเป็นงานซ่อม ชิ้นนี้เหมาะใช้ได้นะครับ ได้เพชรสวยเป็นงานโบราณด้วยนะครับ ชิ้นนี้ใส่แล้วเด่นแน่นอนครับ มองไกลๆมองรวมๆนี่เอาตรงๆว่าไม่เห็นแน่นอนครับว่าเป็นงานซ่อมมานะครับ พี่ๆสนใจสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้าได้นะครับ อาจจะต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ชิ้นนี้สามารถเพิ่มลดไซส์ได้นะครับ หากพี่ๆสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชม ขอบพระคุณครับ